สวัสดีครับจากสวนลุงหมู ป้าตุ้ย พันไม้ครับเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมวจังหวัด จันทบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไลฟ์หมอนทอง อีกหนึ่งรุ่นคือรุ่นรุ่นที่อยู่ตรงหน้ากล้องตรงนี้นะครับ เป็นรุ่นที่เราก็จะส่งเยอะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เขาเห็น โปรโมชั่น อ่าเห็นที่เราโปรโมทไว้นะครับเป็นเป็นรูปภาพ มันจะอยู่ในเว็บไซต์มันจะอยู่ในโพสต์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่ค่อยได้ โพสต์บ่อย กับรุ่นนี้นะเพราะ วันนี้มาที่นี่นะครับก็เลยจะมาให้ดูว่า วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของรุ่นนี้สำหรับรุ่นลงเข่งนะครับผมไม่ผมจะไม่พูดเรื่อง คุณมาซื้อเองหน้าสวนนะครับ คุณมาซื้อเองหน้าสวน รุ่นลงเข่งนะครับ ก็ ลงกล่องรุ่นเข่งมินิ เข่งมินิก็คือเข่งแบบนี้ครับ ลงกล่องส่งถึงหน้าบ้านนะครับ เราจะจัดจำหน่ายที่ต้นละ สองพัน สองพัน เนี่ยนะครับคือราคาพร้อมส่งแล้ว สองพัน เนี่ยนะครับคือราคาพร้อมส่งทั่วไทยแล้วนะครับ แล้วก็ อย่างที่ท่านเห็นนะถ้าท่านเห็นก็จะมันจะมีก้อนดินที่ใหญ่มาก นะครับ ก็เราก็จะใช้กล่อง ไซส์ที่ใหญ่ที่สุด ของสวนในการบรรจุนะครับ แล้วก็แพ็คไปอย่างดีแล้วก็จัดส่ง ซึ่งถ้าเพื่อนสมาชิกส่ง พัสดุหรือส่งสินค้าเพื่อนสมาชิกอยู่แล้วว่า กล่องใหญ่ไม่พอ น้ำหนักมากด้วย ค่าส่งมโหฬาร ค่าส่งมโหฬารนะครับ แต่เราก็จัดเซตโปรไปครับที่ต้นละ ต้นละ สองพัน บาทรวมส่งนะ มีสายโทรเข้าผมขออนุญาตกดวางสักครู่นะครับ วงเล็บรุ่นลงกล่อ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 งนะครับก็จะเป็นแบบนี้ไปเลย ใส่ไปให้แบบนี้ครับใส่ไปให้พร้อมเข่งอย่างเงี้ยใส่พร้อมเข่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ คัดสำหรับรุ่นลงกล่องไปให้กับเพื่อนสมาชิกผมบอกว่าต้องบอกเลยนะครับว่าผมส่งไปหลายต้นละ วันนี้ก็ส่งให้ลูกค้าท่านหนึ่งน่าจะชื่อลูกค้าชื่อว่าคุณสรภพ อันนี้เป็นลูกค้าประจำของเราเลยนะครับ เป็นลูกค้าที่ผมเนี่ยชอบมาก เป็นลูกค้าเพื่อนสมาชิกที่ผมชอบมากนะครับเพราะว่าทุกปัญหา โทรมาที่ผมทุกสายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางระบบน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณน้ำเรื่องของการปลูกเรื่องของการพ่นยา เรื่องของการแก้ปัญหาคุณสรภพจะโทรมาถามผมประจำ และก็จะสั่งทุเรียนกับเราประจำเช่นกันนะครับ ก็วันนี้ทีมงานผมก็เพิ่งจะส่งไปให้เขาต้นหนึ่งนะครับเขาส่งไปเงี้ย รุ่น สองพัน บาทรวมส่ง ทั่วประเทศนะครับผมให้ดูอย่างนี้นะ ถ้าคุณอยากได้ไม้เข่ง แบบนี้ ทำไม ไม่ให้มันไปถึงหน้าบ้านเลย แล้วเรามีกระบวนการพิเศษ ด้วยมาตรฐานของลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเราสามารถส่งไม้รุ่นพวกนี้ ใส่กล่อง แล้วก็ partner ของเราแต่ละเจ้า เขาก็จะนำไปส่งถึงหน้าบ้านท่านครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าผมจะคิดค่ารวมดำเนินการค่าต้นและค่ารวมดำเนินการเนี่ย ต้นละ สองพัน บาท ไม่แพงเลยกับไม้ที่เลี้ยงว่าเกรดคุณภาพสูง ไม้ที่สูงระดับนี้ทรงพุ่มกว้างนะครับทรงพุ่มก็จะกว้างนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็สามารถยกต้นได้แบบนี้นะครับยกให้ดู ยกให้ดูอย่างนี้นะครับลอยแล้วเนาะ ระบบรากสมบูรณ์พร้อมนะครับ ระบบรากสมบูรณ์พร้อมนะครับ ในราคาเพียง สองพัน บาท ไลฟ์นี้ผมมาไลฟ์ขายนะครับ ไลฟ์นี้ผมมาไลฟ์ขายต้นรุ่นนี้เพื่อ ให้กับเพื่อนสมาชิกที่ ยังไม่เคยเห็นรุ่นนี้ว่าเฮ้ยมันสามารถส่งได้นะลงกล่องเนี่ย ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรา รวบรวม ความสามารถในการบรรจุภัณฑ์ ส่งรุ่นนี้ให้กับเพื่อนสมาชิกครับ ถ้าคุณดูไลฟ์เรานะครับผมมีไลฟ์หนึ่งที่แจกต้นเข่งลงลง ต้นเข่งแบบนี้ครับใส่กล่องให้กับเพื่อนสมาชิกสองเจ้าสองท่านไปแล้ว ส่งไปแล้วนะครับเป็นอันนั้นแจกฟรีสำหรับเพื่อนสมาชิกที่มา เล่นเกมกิจกรรมกับเรานะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นชุดขายละชุดขายแล้วนะครับกับเพื่อนสมาชิกที่สนใจที่ว่าเออผมอยากจะ ได้แบบนี้อ่ะ แล้วราคามันแค่ สองพัน บาทรวมส่ง ไม้ในคุณภาพแบบนี้นะครับ ฐานรากแบบนี้แล้วแล้วคุณคุณสามารถที่ยังเลี้ยงมันได้อีกนะครับ คุณบอกเออผมยังไม่พร้อมที่จะเรียกว่าปลูกอ่ะผมอยากไปเลี้ยงไว้ก่อน คุณสามารถเลี้ยงมันได้อีกเพิ่มเติมนะครับอีกหลายเดือนเลย เลี้ยงได้อีกหลายเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณลงปลูกเนี่ยคุณก็ผ่าเข่งออกแล้วก็ปลูกได้เลย ใครที่สนใจนะครับผม อ่าคุณกฤษณะบอกตอนนี้ฝนตกครับรอฝนเตรียมแปลงเสร็จจะลงไปเอาได้เลยครับยินดีครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมก็จะมีรายละเอียดให้แล้วนะครับ พิมพ์ไปนิดนึงก่อนนะรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับ ก็มีหลายต้น ก็มีหลายต้นครับมีหลายต้น ตรงนี้ส่วนหนึ่งเนาะสำหรับ ผมบอกนะครับวงเล็บรุ่นลงกล่องนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง ระหว่างที่ ผมเดินก็เดี๋ยวพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง เรื่องของการแพคเกจจิ้งทุเรียนกวนด้วยนะครับป้าตุ้ยกำลังแพคเกจจิ้งทุเรียนกวนให้กับเพื่อนสมาชิกที่สั่งซื้อเข้ามานะครับแล้วก็ มี ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกท่านไหนที่สนใจก็สามารถ สามารถ สั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ เนี่ยเขามีอีกนะครับมีตรงนี้อีก ผมให้ดูอย่างนี้นะครับสวยๆ ก็เดี๋ยวจะคัดไปให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจทั่วประเทศนะครับ วันนี้ผมมาเป็น LIVE ให้ดูนะอันนี้คือ ชุดนี้เดี๋ยวจะเอาลงกล่องได้ชุดนี้เอาลงกล่องได้นะครับก็คือผมจะ เบ็ดเสร็จค่าต้นบวกค่าส่งบวกค่าดำเนินการ ที่ต้นละ สองพัน บาทนี่คือราคารวมส่ง นะครับถ้าเพื่อนสมาชิกคิดว่าราคานี้มันคุ้มค่า กับที่ผมจะต้องนำไม้ระดับนี้อยู่ในเข่งแบบนี้ จัดส่งให้ถึงคุณหน้าบ้านคุณใช้ต้นเดียวคุณก็ได้ถึงหน้าบ้านคุณได้ต้นแบบนี้ไปปลูกที่บ้านนะครับ ถ้าคุณไม่ปลูกคุณก็ยังเลี้ยงต่อได้คุณก็ หยอดน้ำ ให้น้ำความชุ่มชื่นของเขานะครับ ให้ดูนี่นี่คัดไปเยอะนะครับเนี่ยที่คัดนี่คือที่คัดแหว่งหายไปนี่คือ ลงกล่องไปนะครับรุ่นนี้เราเป็นทำสำหรับลงกล่องนะครับนี่ให้ดู ใครสนใจ หมอนทอง กิ่งกระโดง ที่เลี้ยงเข่งแบบนี้เป็นผมจะใช้คำว่าเข่งมินินะครับผมจะใช้คำว่าเข่งมินิแต่มันก็ไม่ได้มินิซะเกินเล็กไปนะมันก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ ก็ระดับหนึ่ง เพราะไม้เข่งของลุงประตูต้นไม้เรามีไม้ใหญ่มโหฬารอยู่นี่ แต่ถ้าพอนี้ช่วงนี้มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านถามไม้เข่งรุ่นใหญ่มากันเยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการเลี้ยงหลายต้นนะเดี๋ยวเราเปิดตัวอีกทีเดียวแล้วกันนะ ตอนนี้ กับรุ่นนี้ครับ ผมพูดอีกครั้งหนึ่ง สองพัน บาทราคารวมส่งทั่วประเทศกับไม้แบบนี้ครับ สองพัน รวมส่งทั่วประเทศ จัดใส่กล่อง คุณภาพสูงตามสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ ต้นละ สองพัน บาท ราคารวมส่งแล้วครับส่งทั่วประเทศ คุณภาพแบบนี้ครับเป็นไม้เลี้ยงแสงจัดไม่กลัวแดดใบกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจแล้วคุณคิดว่าคุณอยากจะ ได้แบบนี้ไปเลี้ยงไปปลูกนะครับ จัดได้เลยไลน์นี้ผมมาไลฟ์ขาย สนใจเบอร์แอดมินผมให้แล้วทั้งสามเบอร์แล้วก็ LINE ถ้าคุณสะดวกผมแนะนำให้คุณ add LINE ของร้านนะครับคือ แอท กิ่งพันธุ์ทุเรียน K I N at K I N G P A N D U R I A N ครับ เพื่อ สั่งซื้อนะครับมันจะง่ายมันจะง่ายนะครับ แอดมินผมรอรับคำสั่งซื้อจากเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็แพ็คไปแล้วหลายสิบต้น ผมมา LIVE ครั้งนี้ให้กับเพื่อนสมาชิกที่ยังไม่รู้กับโปรโมชั่นตัวนี้หรือยังไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วย มีครับเราจัดส่งแบบนี้ด้วย เราลุงหมูตุ้ยต้นไม้ครับอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ กับไม้ไซส์ประมาณนี้แหละเนาะ เนี่ยนะครับ สวยๆ ใบนั้นหนาใบนั้นหนานะครับเป็นไม้เลี้ยงแสงจัด สมพุ่มกว้างสมบูรณ์ แล้วพบกันครับแล้วก็สั่งซื้อได้เลยสำหรับเพื่อนสมาชิกสนใจ ราคานี่คือรวมส่งละ สองพัน บาทเท่านั้นครับสวัสดีครับ